สำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มเกม One Piece Bounty Rush นะผมกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มพูดคุยแล้วก็ซื้อขายแลกเปลี่ยน ID นะฮะถ้าใครยังไม่ได้เข้าเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะผมแล้วถ้าใครอยากซื้อขายผ่านกลางปลอดภัยเนี่ยต้องแอดเอกเท่านั้นเลยนะผมสามารถทักแอดเอกไปได้เลยนะฮะรับรองว่าปลอดภัยแน่นอนนะผม
ในที่สุดเขาผู้นี้ก็มาแล้วนะผมคิงนะผมก็เข้าเกมมาแล้วมาเป็นสายวิ่งสีแดงนะโอ้โหนึกว่าจะเป็นสีฟ้าซะอีกนะผมแต่ว่าอันนี้อะไรเนี่ยเพิ่มแต้มกาชานะครับผม อ๋อฮะอ๋อปรับแต้มกาชาเหรอ น่าจะ เท่าเดิมหรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันนะเดี๋ยวเราสุ่มดูแล้วกันนะผมมี 1,600 เม็ดนะก็น่าจะสุ่มให้ได้สักเวล80ก็น่าจะพอแล้วนะผม โอเคมาเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะ ครั้งแรกนะครับผม มา โอ้แต่ตู้มันอยู่ตั้ง30วันเลยนะเนี่ย มาเลยไหมล่ะเอาเลยไหม เอาเลยเปล่า แม่ โอ้โหดันเป็น ID ดองนะผม ID หลัก ผมยังลังเลอยู่นะ มาแล้วนะผมครั้งแรกก็มาเลยนะฮะ ตู้30วันแบบนี้นี่ รอไปก่อนก็ได้เนี่ยเอาจริงๆแล้ว ยังไงก็การันตีอยู่แล้วนะฮะ โอเคครั้งที่2ไม่มีอะไรนะผม มา ครั้งที่3นะผม มาอีกแล้วเฮ้ยมันออกง่ายไปปะเนี่ยอย่าบอกนะทั้งตู้มีแค่ไอคิงตัวเดียวที่เป็นสีดาว <laughs> เฮ้ย ออกง่ายเกิน เฮ้ยเดี๋ยว200 กว่าเพชรเท่านั้น เวล80แล้วครับผม ยังไงดีกดต่อแล้วกัน กำลังมาเลยฮะ โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอเคโอเค โอเคมีสีดาวตัวอื่นด้วยนะผมโอ้นึกว่าเฮ้ย มันออกง่ายเหรอ ออกง่ายขนาดนั้นเลยเหรอเฮ้ย เดี๋ยวนะ เวล85แล้วผม มาอีกแล้วอ่ะ เอาอีกไหมล่ะ ไม่มีแล้วโอ้โหถ้ามาอีกคือบั๊กแล้วแหละดูทรง มันเกินไป เอาจริงแล้วผมว่าทุกคนเนี่ยน่าจะมีโอกาสได้คิงกันอยู่แล้วนะเนี่ยถ้าแบบจะสุ่ม EX นะครับผม เพราะว่าได้บัตรดำนะฮะ ไม่แน่ใจว่าการันตีที่750เพชรอยู่หรือเปล่านะผมมันปรับอะไรก็ไม่รู้นะฮะ โอเคหายไปแล้วคิงหายไปแล้วแต่ว่าถือว่าคุ้มแล้วเนี่ยผมว่าถือว่าคุ้มแล้วนะผมโอ้ได้มาอะไรวะ ได้ติดต่อกันเลยนะผม หรือว่าคิงมันถูกโฉลกกับผม อาจจะต้องสุ่ม ID หลักหรือเปล่า โอเคกดต่อครับ กดต่ออันนี้ผมรออุ้ยโหมาอีกแล้ว คือผมจะบอกว่ารอสุ่มจนกว่าจะได้การันตีเลยนะฮะบัตรดำเลยนะผมแต่ว่าเวล90ไปแล้วอะ ใกล้แล้วผมใกล้จะได้บัตรดำแล้วนะโหเวล100เลยไหมเนี่ยฮะ น่าจะเป็นคลิปที่สุ่มแล้วเร็วที่สุดแล้วมั้งครับเนี่ย ที่ได้เวล100นะฮะแต่ว่ายังก่อนนะผมยังไม่แน่ใจนะแต่คือ ถ้าได้บัตรดำแล้วก่อนหน้านั้นไม่มีตัวไหนมาอีกเนี่ยน่าจะเอาแค่เวล95นะครับ น่าจะต้องเก็บเพชรไว้สุ่มตัวอื่นอีกนะเนี่ยเพชรจะหมดแล้วนะผม โอเค โอเค อีกครั้งหนึ่งนะผม มาเป็นโซโล่นะฮะ โอเคคิงไม่มาก็ไม่เป็นไรคือมาเยอะแล้วโอเคเข้าใจ <laughs> โอเคไปดูบัตรดำกันดีกว่านะผม คิงนะฮะออกง่ายซะเหลือเกินนะผม โอ้โห skip ไป มาแล้วนะผมมาเป็นโอ้โหและตู้มันคือมีคิงตัวเดียวด้วยไงประเด็นเนี่ย มาไม่ได้มาเป็นคู่ด้วยนะผมทุกคนเนี่ยน่าจะมีโอกาสได้คิงกันนะฮะโอเคผมคลิปนี้ก็มีมาเท่านี้นะผมดวงโคตรดีเลยนะผมหวังว่าทุกคนจะดวงดีเหมือนกันนะวันนี้เนี่ยขอตัวลาก่อนนะครับสวัสดีครับ